Don't rush, it's a little crush. Don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พบกับรายการนกขมิ้น on tour กันอีกแล้ว เรายังอยู่กันที่ pattaya EP 3 ดินเนอร์บนเรือ Ocean Sky การที่จะมาดินเนอร์ที่นี่ต้องมีการจองล่วงหน้าไว้นะครับเพื่อนๆ ถ้ามาแบบ Walk in อาจจะไม่มีที่นั่งก็ได้นะครับ จุดนี้เรียกว่าแหลมบาลีฮายครับ ซึ่งเป็นจุดเดียวกันกับที่เราจะข้ามไปเที่ยวเกาะล้านครับ เวลาขึ้นเรือเรานัดขึ้นเรือกันที่6 โมงเย็นครับเพื่อนๆ เพื่อหวังว่าจะได้ชมความงามของพระอาทิตย์ตกดินที่ pattaya ครับ ปกติถ้าเรามาเที่ยว pattaya เราก็จะถ่ายได้แค่มุมออกไปกลางทะเลครับ แต่วันนี้เราจะเปลี่ยนมุมมองใหม่ พาเพื่อนๆถ่ายวิวกลางน้ำมองกลับมาที่หาด pattaya ครับ การที่เราจะไปถึงเรือ Ocean Sky เราต้องลงสปีดโบ๊ทไปนะครับ ประมาณ 500 เมตรก็ถึงแล้วครับเพื่อนๆ ไม่ถึง 3 นาที เรือลำใหญ่ขนาด 20 ที่นั่งปลอดภัยครับ ก่อนขึ้นเรือเจ้าหน้าที่ก็จะให้เราใส่เสื้อชูชีพนะครับเพื่อนๆ เพื่อป้องกันเหตุฉุกเฉิน เรือเรามากันแล้วครับ พร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย มาเที่ยว pattaya กับนกขมิ้นรอบนี้ ได้เที่ยวทุกรสชาติกันเลยทีเดียวครับเพื่อนๆ เรือน้อยค่อยๆออกจากฝั่งครับ เมื่อหันกลับมามองฝั่ง pattaya ก็รู้สึกแปลกดีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ปกติเราก็จะไม่ค่อยได้เห็นมุมนี้กัน ให้เพื่อนๆฟังเสียงบรรยากาศคลื่นจริงจากคลิปวิดีโอครับ เห็นแล้วครับเพื่อนๆ เรือ Ocean Sky ถึงตรงนี้สปีดโบ๊ทเปิดเครื่องเต็มที่แล้วครับเพื่อนๆ ไปกันเลย
ถึงแล้ว ถึงแล้ว
เดินเครื่องเต็มที่ไม่ถึง 30 วิเราก็ถึงแล้วครับเพื่อนๆ เรามาทันพระอาทิตย์ตกดินจริงๆด้วย เดี๋ยวเราจะต้องรีบขึ้นไปดาดฟ้านะครับเพื่อนๆ เพื่อมุมมองที่ดีที่สุด จุดนี้คือจุดสูงสุดของเรือแล้วครับเพื่อนๆ เป็นจุดที่สวยที่สุด โซนตรงนี้เรียกว่าโซนดาดฟ้าหัวเรือครับ ต้องจองกันนานทีเดียวกว่าจะได้มุมนี้ รู้สึกคุ้มค่ากับการรอคอยจริงๆครับ ถ้าเป็นช่วงที่ทัวร์ลงสมัยก่อน อาจจะไม่ได้เห็นภาพนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆ เรือดินเนอร์กลางน้ำมีหลายลำหลายบริษัทนะครับ เพื่อนๆสามารถ search หากันดูได้ แต่แนะนำให้จองล่วงหน้ากันมาก่อนนะครับ นอกเหนือจากการดินเนอร์แล้ว ที่นี่ยังมีจุดที่ให้เราตกหมึก และหมึกที่เราตกได้ เขาก็ทำอาหารให้เรากินตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ เรียกว่าเป็นกิจกรรมที่ดีอีกอย่างหนึ่งครับ ทานอาหารเสร็จแล้วก็ลงไปย่อยกันบ้าง เรือจะแบ่งเป็น 3 โซนนะครับเพื่อนๆ นั่นคือ 1 โซนดาดฟ้า 2 โซนกลางเรือซึ่งเป็นห้องจัดเลี้ยง 3 โซนล่างสุดคือโซนที่เราตกหมึกครับ เรื่องอาหารและราคาเราไม่ขอพูดถึงนะครับเพื่อนๆ เพราะรายการนกขมิ้น on tour เน้นบรรยากาศความสวยงามมากกว่าครับ เพื่อนๆสามารถ search หาข้อมูลเพิ่มเติมได้จากเรือ Ocean Sky ได้เลยครับ มีในเว็บไซต์ จองที่นั่งและสั่งอาหารล่วงหน้ากันได้เลย สะดวกมากๆครับ หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็มาตกหมึกกันเล็กๆน้อยๆครับเพื่อนๆ ให้มันครบกิจกรรมที่มาที่นี่ ตกหมึกฟรีนะครับเพื่อนๆ เพราะว่ารวมมาในค่าใช้จ่ายในค่าตั๋วเดินทางแล้ว 4 ทุ่มแล้วครับเพื่อนๆ ได้เวลาพอสมควรแล้วเตรียมเดินทางกลับได้เลย ไม่แปลกใจเลยนะครับ ว่าทำไมทัวร์จีนถึงชอบมาที่นี่กันมากๆ เพราะมันสวยงามจริงๆ ถือว่าเป็นการโชคดีมากครับเพื่อนๆ ที่ได้มาชมที่นี่ก่อนที่ทัวร์จะมา ถ้าช่วงเปิดประเทศแล้ว เราคงมาที่นี่ยากแล้วครับเพื่อนๆ เพราะต้องแย่งกับทัวร์ที่มาลงทุกวัน คลิปนี้รายการนกขมิ้น on tour ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ คลิปหน้าจะพาไปเที่ยวที่ไหน อย่าลืมกดติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนๆ
<laughs>